หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน สี่ สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม
ใบเตย
ค่ะ ก็เป็นการ featuring กัน ก็เดี๋ยวนี้กระแส featuring มันมาแรงเนอะ ก็คือเขาดูเป็นแบบมวยถูกคู่อ่ะ เพราะฉะนั้นก็คือไม่แปลกที่เขาจะมา featuring กัน
โอกาสสี่คนล่ะคะจะมีไหมเอ่ย
จริงๆแล้วโอกาสที่วงจะไม่อยู่เนี่ยมีมากน้อยแค่ไหน
โอกาสที่ออกอัลบั้มสี่คนอีกจะมีไหมคะ
เรียกว่าอันนี้ประมาณห้าสิบห้าสิบ
หรือว่าจะเป็นแค่โปรเจกต์พิเศษ อืม
ห้าสิบ ห้าสิบ ใครยังไงก็ต้องรอดูกันต่อไป เพราะว่าเอาจริงๆพวกเราก็ยังรักแล้วเราก็ยังอยากออกมาแบบเจอทุกๆคนอยู่ค่ะ
อืม
เบลขาถามจริงๆว่าทำไมถึงช่วงนี้เกิร์ลเบอรี่ถึงไม่ค่อยมีมีผลงานอะไรออกมา
อืม
มีแต่ว่าอาจจะเป็นคอนเสิร์ตมั้งคอนเสิร์ตแบบตามต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ยังไปทัวร์คอนเสิร์ตอยู่ค่ะ
เยอะกันเลย
แต่ว่าถ้าสมมติว่าเอ่อเรื่องของเพลงเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับทางผู้ใหญ่ด้วยขึ้นอยู่กับทางหลาย ๆ ฝ่ายด้วยค่ะ
ทางผู้ใหญ่มีได้บอกกับเราไหมคะว่าทำไมถึงยังไม่มีอะไร
ก็เอ่อคงติดเป็นเรื่องของจริง ๆ แล้วก่อนหน้านี้ก็จะมีเพลง แต่ว่าด้วยเพลงที่แบบว่าอาจจะอาจจะยังไม่โดนโดนพวกเราโดนทางผู้ใหญ่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้เลื่อนเลื่อนเลื่อนออกมาจนถึงตอนนี้ค่ะ
จริงๆแล้วสสมาชิกสี่คนไม่ได้มีปัญหากันอะไรอย่างนี้เนาะ
ไม่ได้มีไม่ได้มีค่ะ
คือยังเป็นเพื่อนรักกันเหมือนเดิม
ก็ยังรักกันเหมือนเดิมก็เมื่อวาน
เห็นล่าสุดเพิ่งเจอกันเนาะ
ล่าสุดก็เพิ่งเจอกันค่ะ ใช่
ค่ะพี่เบลค่ะขอถามหน่อยเร็วๆนี้พี่แบงค์จะแต่งงานแล้ว ยังไงบ้างคะ
แสดง
ยินดีค่ะ ดีใจด้วย
แสดงความยินดีไปบ้างหรือยังเอ่ย
ค่ะก็ยังไม่ได้เจอนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้คุยกัน แต่ว่าก็ขอแสดงความยินดีนะตรงนี้เลย
อืม
ก็ขอให้แบบมีความสุขมากๆรักกันมาก ๆ แล้วก็ขอให้มีน้องไวๆ
อ่า เขาได้ เขาให้การ์ดไหมคะ เขาแจกการ์ดเราบ้างหรือเปล่าเอ่ย
อ่าไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้นะคะ
<chuckles>
ตอนนี้ยังไม่ได้ค่ะ
อืม ถ้า ถ้าสมมุติว่าเขาแจกมาเรายินดีไปไหมคะ
ก็ถ้าสมมติเขาแจกมาเราก็ไป ถ้าเราว่างเราก็ไป ก็ร่วมงานแบบว่าอืมเผื่อไปรับช่อดอกไม้เจ้าสาวเผื่อจะได้มีโอกาสบ้างค่ะ
ตอนนี้มีใครใครดูใจบ้างหรือยังคะ
อ่ายังโสดมาก
อืม อือฮึ
แต่มันมีข่าวว่าเราแบบคุยคุยกับคนนอกวงการอยู่ตอนนี้ อันเหรออะใครบอกมาเลย <laughs> ไม่มีค่ะ โสดมาก โสดมากๆค่ะ โสดเวอร์
อืม
อะไรนะคะ
สเปค
สเปคไม่สูงแต่ว่ามันอ่ามันเหมือนว่าเราเจอเจอเรื่องราวหลาย ๆ อย่างมาทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องรักตัวเองให้มากขึ้น แล้วก็เข้มแข็งให้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเวลาคนเข้ามาถ้าสมมติว่าจะเข้ามาเล่น ๆ หรือถ้าสมมติว่าไม่ใช่ก็ตัดทิ้งเลย รู้สึกว่าตัวเองก็ต้องยืนได้ แล้วก็ไม่อยากเอาหัวใจตัวเองมาเล่นอะไรอีกแล้วค่ะ
รู้สึกว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นเด็ดเดี่ยวขึ้นไหมคะ
แสดงว่าเรา
อ่าหลาย ๆ อย่างเนาะไม่ใช่เฉพาะเหตุการณ์ครั้งนั้น แต่มันทุกทุกอย่างมันสอนเราให้เราเข้มแข็งขึ้น ยืนได้ด้วยตัวเองมากขึ้น ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบมีคนคอยให้ซบไหล่อย่างเงี้ยค่ะ
เขาได้พูดคุยหรือว่าได้ชวนบ้างหรือเปล่า
ณวันนี้เข้มแข็งแล้ว
หรือเปล่าเอ่ย
เข้มแข็งค่ะเข้มแข็งอะไรนะคะ
ได้พูดคุยหรือว่าได้ชวนบ้างหรือเปล่า
ก็
จะแต่งแล้ว
อ๋อยังเรายังไม่ได้เจอเขาเลยค่ะยังไม่ได้ยังไม่ได้เจอเลยตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้ยังไม่ได้เจอยังไม่ได้มีการพูดคุยอะไรกันเลยแต่ถ้าสมมติว่ามามาเชิญก็ยินดี
อ่าฮะ อืมยินดี
จริงๆแล้ว
ไป
จริงๆแล้วกับเขานี่คือเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันได้ค่ะ ก็คือถ้าสมมติเจอตามงานเนี่ยเราก็ยังทักทายกันได้อืมไม่แปลกเลย
อืม ค่ะ โอเคค่ะ ถ้าเขาเชิญมาก็ไปแน่นอนเนาะ
อ่ะก็ไปเดี๋ยวเจอกัน
โอเค
โอเค
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิงซากุระแม็กซ์ออร่าเซรั่มเซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่